สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์ตู่ยิปซีควีนค่ะ
สวัสดีครับผมเดวิดบุญทวีไพ่ยิปซีกระบี่มือหนึ่ง
วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพยากรณ์ดวงความรักของสาวๆค่ะว่าดวงความรักในรอบปี 2556 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ผมจะมาทำนายดวงของคุณสุภาพบุรุษประจำปี 2556 เชิญรับชมได้เลยครับ
สำหรับสาวๆที่เกิดในวันพฤหัสนะคะมาดูกันที่ดวงของคนโสดก่อนค่ะไพ่ของคุณเป็น Judgment ตั้งตรงนะคะเวลาที่ Judgment ตั้งตรงแบบนี้เนี่ยสื่อถึงว่าคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักค่ะก็คือว่าจะได้เจอบุคคลที่เรารอคอยนะคะต้องบอกว่ารอคอยนะคะแต่เรื่องราวของความรักเนี่ยจะแฝงไปด้วยความเครียดค่ะยังไงหาวิธีจัดการให้ได้นะคะเครียดเล็กๆค่ะไม่มากค่ะ
คุณสุภาพบุรุษที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงความรักของคุณในปี 56 คนโสดนะครับจะได้ไพ่ Judgment นั่นแปลว่าปีนี้ถ้าคุณมีความลังเลสงสัยในผู้หญิงที่คุณถูกใจสักคนหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าคุณต้องเดินหน้าเข้าจีบแบบชัดเจนนะครับแล้วก็คุณจะต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าคนที่คุณจะได้มาเป็นคู่อาจจะไม่ใช่คนที่คุณเล็งไว้ตั้งแต่ต้นครับ
และสำหรับดวงของคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะคะไพ่ของคุณเป็น Strength ตั้งตรงค่ะเวลาที่ Strength ตั้งตรงแบบนี้นะคะคุณอาจจะต้องเอาใจใส่คู่ของคุณเนี่ยให้มากเป็นพิเศษค่ะในรอบปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะอ่อนแรงแล้วก็ต้องการกำลังใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับคนที่มีคู่วันพฤหัสนะครับคุณสุภาพบุรุษได้ไพ่ Justice นั่นแปลว่าปีนี้ถ้าคุณเคยมีชีวิตคู่ที่ไม่ค่อยจะราบรื่นในอดีตที่ผ่านมานะครับปีนี้คุณจะมีการจัดระบบระเบียบความรักของคุณกับชีวิตคู่ของคุณเนี่ยได้ลงตัวมากขึ้นแล้วก็น่าจะมีความสุขมากขึ้นครับ
เคล็ดลับเสริมรักให้มั่นคงนะคะไพ่ของคุณเป็น The Empress ตั้งตรงค่ะเพราะฉะนั้นความรักความอบอุ่นความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนี่แหละค่ะที่จะเป็นตัวที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมั่นคงแล้วก็ยืนนานค่ะ
เคล็ดเสริมรักสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับคุณสุภาพบุรุษจะต้องพยายามมีความชัดเจนจัดระบบระเบียบชีวิตคู่ของคุณให้ดีหรือคุณไปชอบใครรักใครนะครับก็พยายามมีโฟกัสที่ชัดเจนนะครับจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณแล้วก็ความรักของคุณราบรื่นครับ
ติดตามรับฟังคำทำนายเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Horoworld.com ค่ะ
แล้วพบกันนะครับ